ดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับบอสไหลน้ำ อันนี้ เดี๋ยวก่อน เล่นมาได้แค่ไม่กี่วันเอง ไม่ดิ กี่อาทิตย์เอง เว้ยหกสิบสองอะ ขึ้นโคตร ขึ้นไวมากเลยดาร์เกียร์ ดาร์เกียร์ขึ้นไวมาก ดาร์เกียร์เป็นบอสที่ขึ้น ที่ขึ้นเวลได้ไวที่สุดแล้วเลย มีตัวอื่นเวลยังเทียบไม่ติดดาร์เกียร์เลย ปัญหาที่ตามมาสำหรับเวลเยอะก็คือ ใช่ฮะตีเบาลง นี่ถ้าว่าถ้าถ้าเวลเยอะขึ้นนี่คือตีเบาลง นี่คือข้อเสียของมัน ข้อดีของเวลเยอะคือทำให้ตัวเราอึดขึ้น ซึ่งมันโคตรไร้ประโยชน์สำหรับดาบเกียร์ว่าดาบเกียร์มันเป็นบอสสายฮิวเก่งเยอะนะ นี่ก็เป็นที่เป็นพลัง อันนี้ผมเกลียดอย่างนี้ก็คือไอ้พวกตัวเนี่ยไอ้พวกตัวที่มันกำลังยิงอยู่เนี่ยนี่แหละตัวที่ผมเกลียดที่สุด ว่ามันทำให้เรานิ่งไม่พอ มันทำให้เรา damage ลดลงด้วย เออ โอเคนี่ก็กำจัดมันได้สักที นี่ผมเห็นอะไรแบบๆนี่เจอแล้ว อ้าว บังอาจเล่นที่เด็กที่ต้องต้องไปกับ มา ที่นี่ แล้วก็ มา ไม่หวังอะไรนะ ต้องใช้บอสอยู่นะตี ตีครบดีพอร์ตแล้วก็มาตีดาเกียอีกทีนึง ส่วนใหญ่คือวิธีที่เอาชนะโคบี้พอร์ตได้ ก็คือมันต้องใช้บอสสายฮิวอย่างเดียวนะ ถ้าบอสสายไม่ฮิวนี่บอกเลยโดนโดนเล่นเละ บอสที่สู้มันได้มากสุดก็คือ ว่าถ้าเราจะสู้กับพวกดาร์ฟเกียร์หรือคูปี้พอตเนี่ย คือมันจะดูดคลื่นน้ำรอบๆของเราออกไปหมดแล้วแล้วก็ไม่มีอาหารกิน ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ใช้บอสสายที่มัน ฮิวแบบไม่ต้องใช้ เลือกเป็นบอสกับ เป็นบอสไฮดรากับบอสหมีน้ำนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่ผมใช้หมีน้ำนะ ก็พี่ดาร์ฟเกียร์ มันเวลเยอะขึ้นเยอะขึ้นนี่ก็ ตาย บอกเลย ผมใช้บอทฟาร์มมาหนึ่งอาทิตย์ เวลเยอะโคตรเลย ฟาร์มมาตั้งแต่ วันที่ผมลงคลิปแรกเลย นั่นแหละ ขึ้นมา แล้วผมก็ไม่ค่อยจะได้เล่นเกม แล้วอีกอย่างนะ ถ้าว่าได้คอมพิวเตอร์ ได้มาสู้กับดาร์ฟ เออ ดาร์ฟเกียร์มันเลือด น้อยถึงมันจะเลือดน้อยแต่บอกเลยมันเป็นบอสสายฮิว นั่นก็แปลว่ามันตายยากกว่าที่เราคิดซะอีก ข้อดีของดาร์ฟเกียร์ก็คือดาร์ฟเกียร์มันหลบ มันเร็วมาก คือดาร์ฟเกียร์เป็นบอสที่เร็วที่สุดภายในเกมนะ ถ้ามันถ้าถ้าเรา buff มันมาดีๆหรือว่าเราให้ energy มันดีๆมันจะเร็วโคตรเลย คือเป็นคนที่ชอบในเรื่องของไวรัสและแบคทีเรียมากทำให้ส่วนใหญ่คือผมชอบเล่นเกม Bionix มากกว่าเกมอื่น แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะได้เล่นเกม Bionix สักครั้งเลยนะ เราจะเล่นอยู่ เอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กัดอากาศกัดอากาศอากาศหรือไงวะเนี่ย เมื่อกี้กัดไม่เห็นไหมกัดยังไม่โดนตัวเลย ได้ระบาดแผลซะไอตัวเล็กนั่นอะ ชื่ออะไรวะ เนี่ยเวลาเรามาเจอกับไอ้พวกตัวอืดอะแล้วก็มันฮิวได้เนี่ยบอกเลยเป็นเรื่องยากสำหรับการเอาชนะ คือการให้บอทฟาร์มอ่ะบอกเลยบอทมันกากมากมันไก่ที่กว่าผู้เล่นอีก นี่ขนาดเป็นบอสสายฮิวเก่งนะเนี่ย มันยังตายเลย เราบอกเลยว่าบอสตัวเล็กๆมันจะไปเหลือหรอ ตายแค่แป๊บเดียวนั่นแหละตายแน่นอนบอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ นิสัยส่วนใหญ่ของบอทเวลาเล่นกับบอสนะ คือบอทมันส่วนใหญ่คือมันจะเล็งตรงตัว แต่ส่วนใหญ่คือผมเล็งตรงหัว ผมชนตรงหัวนะแต่แต่ไม่ได้มีโอกาสชนตรงหัวก็ชนตรงตัวนี่แหละ เร็ว วิธีการชนะดาบเกียร์ง่ายครับ คุณจะต้องไปหาบอสที่ฮิวแล้วก็เอามาต่อยกับ แล้วก็มาตบกับไอ้พวก โคโบบอสกัน แล้วค่อย เอามาจัดการดาร์เกียร์อีกที นี่แหละง่ายนิดเดียว ง่ายเดียวใช่ไหม แต่คุณต้องบัฟหนีน้ำหรือว่าบอสที่มันฮิวฮิวมาดีๆนะ ไม่งั้น พอมันฮิวชาปุ๊บเรียบร้อยอะบอกเลย จะไปเหลือ ทำไมตัวนี้มันมีไอ้ไอ้พวก ตัวนี้มันมีมากู ไม่ใช่ดิ เรียกว่าไอ้ตัวที่มันยาวๆหน่อยตัวเมื่อกี้ที่มันสามารถพ่น คล้ายๆเหมือนพลัง โควิดไอ้สักอย่างเนี่ยมันมีมาตั้งมีมาก่อน ก่อนโควิดพอร์ตอีกนะ คือตอนที่เห็นมาคือบอสเลือดเพิ่มครับ ใช่บอสมันเลือดเพิ่มครับณปัจจุบันตอนนี้ บอสเลือดเพิ่มมันสองพันแล้ว ส่วนพวกตัวปกติเหรอ ใช่ฮะเลือดเพิ่มมาหนึ่งพัน ร้อยแปดอันนี้ก็ต้องเทียบบอกเลย เอตัวนี้บอกเลย แกแกทำอะไรลงไปอ่ะ แกเก็บไปทำไม จริงๆบอกเลย ดี เอ็น เอ มันโคตรสำคัญกับดาร์คเกียร์มาก เพราะว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดาร์คเกียร์นั้นโหดได้นะปะโด เรียบร้อย ฮ่าฮ่าเรียบร้อยเป็นแน่ เรียบร้อย ตัวนี้ ว่าไฮดรามันต้องตัวใหญ่กว่านี้นะ เพราะตอนนี้คือไฮดราในของจริงมันโคตรตัวใหญ่เลยตัวใหญ่กว่าดาร์คเกียร์หรือหรือไรน้ำนี่แหละ ซึ่งไฮดรามันไม่ค่อยจะต้องตัวเล็กอะไรขนาดนั้นเลย อันนี้คืออธิบายนะ เอ้ยอย่างอาหารของไฮดราเนี่ย ใช่ฮะ มันคือดาร์คเกียร์ แต่ยังสงสัยอยู่เลยว่า ศัตรูที่ดาร์คเกียร์ปราบง่ายมากที่สุดคือไฮดรา โคตรผิดจากความเป็นจริงมาก มันมากเกินไป นะ คือ คือมันคือพวกบอสอะมันมาจากชีวิตจริง คือพวกพวกสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมาจากชีวิตจริงแต่ที่มันไม่ได้มาจากชีวิตจริงก็คือพวก skill แล้วก็พลังของมัน มันมาได้ยังไง ก็จริงอยู่ว่าบางตัวมันอาจจะมี skill แบบนี้มาตั้งแต่ชีวิตจริง บางทีมันอาจจะมีมาตั้งแต่ชีวิตจริงใช่ แต่เขาไม่พอกับดาร์คเกียร์ไอ้ skill ดูดๆเนี่ย มันมีในชีวิตจริงก็ด้วย เออเออ เหยียบ แล้วอีกอย่างนะจริงแล้วหมีน้ำมันต้องเป็นอมตะนะ อันนี้อะไรโดน skill แค่แป๊บเดียวก็ เลือดลดเลือดลดแล้ว จริงหมีน้ำที่ต้องคงกระพันแล้วก็ คือติดทนต่อสถานะทุกอย่างนะเนี่ยโดนสถานะ เชื้อโรคนิดหน่อยเข้าไปก็เรียบร้อยโดนเลือดลดเลือดลดไปเดือดเดือด และนี่คือความแตกต่างระหว่างชีวิตจริงกับเกม อาหารตามธรรมชาติของ ของไฮดราก็คือ ก็คือพวกโคโบบอสนี่แหละ แต่ในเกมก็คืออาหารของพวกโคโบบอสก็คือไฮดรา โคตรกับตาลปัตรเลยตอนนี้ คือผิดจากหลักชีวิตจริงมาก แต่คือพวก นี่คืออธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ไว้ เลยนะ คือคือหมีน้ำอ่ะที่มันกางโล่ได้อ่ะ skill ของมันอ่ะมีจริง แต่มันจะไม่ใช่แบบกางโล่แบบ เป็นฟองฟองฟองไว้ติดกันนะแต่มันคือสภาวะนอนหลับของมัน เรียกว่าจำศีลจะทำให้มันโคตรจะอึดทนทาน จะไม่มีอะไรมาทำอะไรมันได้ คือนั่นแหละ skill ของมันในเกม แต่อาจจะผิด ธรรมชาติไปหน่อยว่า skill มันในเกมนั้นเป็นแบบ สามารถเคลื่อนที่ได้ไงแต่ข้อเสียคือ skill นั้นคือจะไม่สามารถจู่โจมศัตรูได้ มากสุดแค่ให้ อีเกราะเนี่ยมันสร้าง damage กับศัตรูให้เอง เดี๋ยวอยู่ไกลขนาดนี้ยังได้รับ damage อ่ะ อยู่ไกลขนาดนี้ยังได้รับสถานะอีกเหรอ เนี่ยพอเข้าใจอยู่นะ นี่ผมบอกเลยว่ามีอีกหลายๆอย่างนะที่ผมยังไม่รู้นะว่าตัวเกมเนี่ยเอามาปรับเปลี่ยนจากชีวิตจริง หรือเปล่า เอาตามอย่างนั้น ตามอย่างนั้นเดี๋ยวก็โดนเรียบร้อยจะต้องโดนแน่นอนบอกเลย พวกแก แกไม่รอดแน่ ไอ้แบคทีเรีย บอกเลยว่าถ้าเกิดบัฟหมีน้ำมันดีๆแล้วก็ให้ผู้เล่นเล่นเนี่ยบอกเลยหมีน้ำจะกลายเป็นสิ่งที่ตายยากที่สุด ใช่แหละมันก็คล้ายกับชีวิตจริงอยู่ที่หมีน้ำมันต้องตายยากตรงนี้ แต่คือมือมันต้องไวอ่ะ คือมือมันต้องกางโล่ให้ทันนะ แล้วอย่างถึงแม้จะขนาดนั้น คิดว่าจะเป็นอมตะไปเลยไม่ใช่ มันยังเลื่อนรถได้อยู่ ว่าหมีน้ำยังแพ้อยู่สิ่งหนึ่งก็คือ damage ที่โคตรรุนแรง คือถ้า damage ไหนตีเข้าหรือว่าทำตีทะลุเกราะของหมีน้ำเนี่ย ดาหมีน้ำ เรียกว่า โลกของหมีน้ำจะหมดไวขึ้น พอหมดไวขึ้นเรียบก็เรียบร้อยหมีน้ำโดนแน่ แต่คือณปัจจุบันนะการตีบอสเป็นเรื่องง่ายไปเลย แล้วคุณมีบริการประจำตัวอย่างพวกตัวเนี่ยมาคอยตีบอสด้วยเนี่ยบอกเลย เรียกว่าตีได้ง่ายขึ้นอ่ะไอ้พวกตัวฮิวฮิวอ่ะ คือผมเห็นไอ้พวกตัวเนี่ย เรียกว่าอะไรวะ จำชื่อมันไม่ได้เนี่ยไอ้พวกตัวที่มันกำลังตีผมอยู่เนี่ย นี่แหละผมผมเห็นมันไปต่อยกับหมีน้ำ ไม่ตาย คือตีทั้งชาติก็ไม่ตายหรอกคือจากสภาพแล้วตอนนั้นอะ ตอนที่ผมยังปลด ล็อกบอสไม่ได้อะ ยังไม่ยังไม่ได้ปลดล็อกบอส มันตีกับบอสหมีน้ำคือมันไม่ตายคือไม่มีตัวอะไรตายเลยแล้วหมีน้ำก็ไม่ตาย มันก็ไม่ตาย บอกเลยว่า ตอนนั้นมีสิ่งเดียวที่จัดการมาได้คือโคโบบอส มีเหตุการณ์หนึ่งว่ามีพวกบอสเนี่ยไอ้บอสที่มันสามารถ ไปแต่งอะไรกับมันก็ได้เนี่ย ครั้งหนึ่งเมื่อมันแสดงอานัต พอมันได้มาไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยมันวิ่ง มันวิ่งวน โคบอสใหญ่เลยจนแล้วก็ทำการกินโคบอสไปเรื่อยๆนี่โคบอส นี่โคบอสลดมาครึ่งนึง เดี๋ยว สุดท้ายก็ต้องแพ้โคบอสอยู่ดี เพราะมันอดเก่งเพราะมันคิดว่ามันเนี่ยสงบสุขแล้ว สุดท้ายเป็นไงโดนคนที่สอง แล้วเรื่องคนที่สองก็กลับมาเต็มเหมือนเดิม ไม่เป็นไร ว่าตอนนั้นว่าตอนนั้นอ่ะผมผมแพ้ผมใช้บอสหมีน้ำผมก็ใช้บอสหมีน้ำมาจัดการกับกับบอสทีหลัง คือ คือว่า เดี๋ยวก่อน คือจะให้แบบ บอทสู้กับดาร์เกียร์ด้วยกันเองคือแบบ ดาร์เกียร์เลือดลดมา แต่ก็คือเขาคิดว่าอาจจะชนะได้ ที่ไหนได้ดาร์เกียร์ตัวนึงคิวโคตรไว เจ็บจะโดนแน่ แกไม่รอดแน่ โดนพัด สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คงจะเป็นวันที่น่าเบื่อไม่เจอบอสนะก็ได้มานั่งคุยกันเกี่ยวกับข้อมูลของพวกไวรัสต่างๆ เออก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่นี้เลยนะ บ๊ายบาย